โรงเรียนบ้านหนองตะครอง เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 5 ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลหนองสวง อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 9 คน มีนักเรียนจำนวน 81 คน ภายใต้การดำเนินงานของดร.จักรกฤษ ผู้พงษ์พัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองตะครอง โรงเรียนบ้านหนองตะครอง ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักนำทางในการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน โดยใช้นวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Smart Model ในการขับเคลื่อน การจัดการเรียนรู้ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนประกอบด้วย S. Sufficient Economy การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการบริหารงานในสถานศึกษา M. Morality คุณธรรมจริยธรรมผู้เรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา มีความรู้ควบคู่คุณธรรม นำไปใช้ในการดำรงชีวิตประจำวัน A. Awareness Ability การตระหนักรู้และความสามารถในการเปลี่ยนแปลง R. Responsibility รับผิดชอบยึดประโยชน์ส่วนรวม T. เทคโนโลยีดิจิทัล นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนและงานบริหารทั้ง 4 กลุ่มงาน ด้านที่ 1 การบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้มีการบริหารจัดการ โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้เป็นหลักในการบริหารจัดการ โรงเรียนได้กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าประสงค์ที่ชัดเจน เพื่อเป็นแนวทางในการบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อพัฒนาโรงเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีแผนงาน โครงการ กิจกรรมที่ส่งเสริมการบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยมีการกำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน ตามวัตถุประสงค์ของโครงการ โดยมีการติดตามการดำเนินงาน นำผลการติดตามมาปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น โรงเรียนมีการวางแผนบริหารจัดการงบประมาณของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมทั้งติดตามการใช้จ่ายงบประมาณ นำผลการติดตามมาปรับปรุงแก้ไข และพัฒนาตามหลักความพอเพียง พอประมาณ มีเหตุมีผล ในการจัดสรรและใช้จ่ายงบประมาณอย่างคุ้มค่า โรงเรียนมีการบริหารจัดการอาคารสถานที่ และแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษา ให้มีความปลอดภัย สะอาด สวยงาม ร่มรื่น เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ด้านที่ 2 ด้านหลักสูตรและการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีการจัดหา ผลิต ใช้สื่อ และแหล่งเรียนรู้ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง มีการจัดทำเครื่องมือในการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ มีการรายงานผลการประเมิน และนำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนา ด้านที่ 3 ด้านการจัดกิจกรรมการพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนบ้านหนองตะครอง มีแผนงานและมีการดำเนินกิจกรรมแนะแนว ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินกิจกรรม โดยมีครูประจำชั้นทำหน้าที่เป็นครูแนะแนว และดำเนินงาน มีการจัดกิจกรรมดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการจัดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีระเบียบวินัย มีความสามัคคีในหมู่คณะ มีจิตสาธารณะ และบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม ด้านที่ 4 ด้านการพัฒนาบุคลากรของสถานศึกษา โดยผู้บริหาร ครูได้เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการ ตามโครงการส่งเสริมสถานศึกษาพอเพียง และศึกษาดูงานศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีการศึกษา 2566 และได้มีการส่งเสริมสนับสนุน ให้ครูเข้ารับการอบรมพัฒนาต่างๆ เพื่อให้ครูเกิดความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ด้านที่ 5 ด้านผลลัพธ์และภาพความสำเร็จ จากการดำเนินการของโรงเรียน โดยยึดตามแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้โรงเรียนบ้านหนองตะครอง ประสบความสำเร็จในการจัดการศึกษา สามารถมองเห็นภาพความสำเร็จได้ดังนี้ ด้านสถานศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนผ่านการประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2566 ระดับเพชร ด้านผู้บริหาร นายจักริดผู้พงพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองตะคอง ได้รับรางวัล ผู้ขับเคลื่อนระบบคลังสื่อ เทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับดีเยี่ยม จากกิจกรรมการดำเนินงาน ผลงานที่เป็นที่ประจักษ์ของโรงเรียนบ้านหนองตะครอง ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชนด้วยดีมาโดยตลอด สามารถจัดหางบประมาณที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และยังยึดถือปฏิบัติพร้อมทั้งดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ แค่มีคำว่าพอก็สุขเกินใคร